สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนเมษายน 2563 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่2ดาบนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะจะเป็นเดือนที่มีความไม่สบายใจนะคะ มีความกังวลใจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ ไพ่สองดาบเป็นตัวแทนของความสับสน ความว้าวุ่นนะคะ หรือความระแวงสงสัยนะ รวมถึงนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาหรือช่วงเดือนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ฉะนั้นเมื่อไพ่สองดาบปรากฏขึ้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ ยังมีทางออกนะคะ เกิดขึ้นอยู่นะ รวมถึงนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่รอฟังข่าวทางไกล อาจจะมีสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเองอะนะคะ อาจจะต้อง ระมัดระวัง เรื่องของอารมณ์ ควบคุมนะคะ อย่าให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่สองดาบอาจจะถูกโฉลกนะคะ กับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานสื่อสารมวลชนนะคะ ธุรกิจที่ขายอุปกรณ์ไอทีอะนะคะ ขายโทรศัพท์มือถือนะ งานวิทยุ สื่อออนไลน์ สื่ออินเทอร์เน็ตนะ คนที่ทำอาชีพดีเจ นะ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หนังสือพิมพ์นะคะ งานที่เป็นช่างซ่อมนะก็เกี่ยวนะ ช่างซ่อมวิทยุนะคะ หรือว่าช่างซ่อม อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่า อยู่ในข่าย2ดาบนะ คนที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ต อันนี้ควบคุมหมดเลยนะ ก็มองว่ายังเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ แต่ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ เข้ามากระทบกับตำแหน่งไพ่เจ้าชะตานะคะ คือมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก ฉะนั้นถ้าเรากลับมาดูไพ่เจ้าชะตาคือ2ดาบ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยมาประกบติดอย่างนี้ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะ ความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยนี้เป็นไพ่ของคนช่างเลือกนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆ พยายามปรับตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นจริงนะคะ จะทำให้มีเรื่องของความสุขมากขึ้น เพราะมองว่า2ดาบเนี่ยเป็นไพ่ความกังวลใจเล็กๆนะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆแล้วยังมีโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่นะ ไพ่6ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างหรือปัญหาที่เข้ามา จะค่อยๆคลี่คลายออกไป มีเรื่อง การทำงานหรือการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในแง่มุมที่ดีมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่ได้ข่าวทางไกลนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะเป็นตัวแทนของเพื่อนนะคะ หรือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ฉะนั้นจะมีคนที่ดีมากๆเข้ามาให้ข่าวดี หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ตำแหน่งนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพการงานด้วยนะคะ ก็มองว่าอาชีพการงานก็ยังเป็นงานที่ยังเน้นในเรื่องของการบริการอยู่นะคะ หรือในเรื่องของเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนรักนะคะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนหรือยังนำข่าวดีมาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่จักรพรรดินะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับสามีภรรยาด้วย ฉะนั้นยังเข้ามาสนับสนุนหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือมากๆเลยนะคะ ไพ่สี่ไม้นะคะ การทำงานมีความมั่นคงนะคะ อาจจะมีเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ที่ทำอยู่ที่บ้านมากขึ้น หรือนะคะอาจจะมีธุรกิจขนาดย่อม อาจจะทำงานเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะ งานสร้างบ้านขายบ้านแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่ ไพ่สองไม้นะคะ ธุรกิจการงานมีเป้าหมาย มีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ ฉะนั้นขอให้อดทน แล้วก็ต้องมีการประสานงานกันอย่างลงตัวด้วย จะมีคนที่ดีมากๆเข้ามาเป็นหุ้นส่วน หรือเข้ามาให้ความคิดที่ดี ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้น่าที่จะประสบความสำเร็จหรือมีลู่ทางนะคะ ที่จะสามารถที่จะขยับขยายไปได้อีกมาก อาจจะมีคนต่างถิ่นนะคะ ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ยังให้โอกาสหรือเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่ราชาถ้วยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุนอีกนะคะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอิทธิพล ตำแหน่งที่8นะคะ คืออาจจะได้รับการช่วยเหลือนะจากคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็ยังเข้ามาให้ความคิดหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีอยู่นะคะ เป็นไพ่ที่ยังเข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือยังเข้ามาช่วยเหลือในทุกๆด้านนะ ไพ่คู่รักนะคะ เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีมากๆ การทำงานอาจจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาได้หุ้นส่วนได้คู่คิดที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินดีๆยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของโชคหรือของขวัญบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะได้จากเพศตรงข้ามนะคะ ก็เป็นเรื่องของรายได้ที่ยังเข้ามาอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็น่าที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะไพ่คู่รักก็เป็นความรักแบบความรักแทรกซ้อนอ่ะนะฉะนั้นต้องควบคุม แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ จะยังได้รับข่าวดีอยู่นะคะ หรือยังมีโอกาสที่ดีนะคะ คนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะ จะเข้ามาสนับสนุน หรือเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ เป็นไพ่ที่มีความสุข มีความสบายใจ มีความสำเร็จนะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้ามองไพ่โดยรวมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสที่ดีมากกว่าที่ผ่านมานะ แต่ตำแหน่งที่เป็นปัญหาก็คือตำแหน่งของตัวเองนะ คือ2ดาบมีความกังวลใจเห็นไหมคะ แล้วก็มีไพ่4ถ้วยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดของตัวเองด้วยนะคะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ฉะนั้นต้องปรับตัวปรับความคิดตั้งมาตรฐานใหม่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก มีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามา รวมถึงนะคะ ในเรื่องของไพ่2ดาบก็เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ สื่อสารหรือโทรศัพท์มือถือนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาก็ได้ ฉะนั้นก็ต้องดูแลหรือต้องควบคุมให้มากๆนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก่อน ไปโคจรสู่ไพ่อัศวินถ้วยและไพ่จักรพรรดิ ธุรกิจการงานหน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนนะคะ ก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาผลักดัน ทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ต้นเดือนถึงกลางเดือน ไปโคจรสู่ไพ่2ดาบ ไพ่4ถ้วย และไพ่ราชาถ้วย อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการทำงานนะ ธุรกิจการงานมันคลาดเคลื่อน ไม่เป็นไปตามที่คาดคิดไว้นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รอฟังข่าวทางไกลอยู่นะคะ หรือรอ ฟังข่าวบางอย่างเพื่อที่จะมีเรื่องของการตัดสินใจนะ ฉะนั้นมองว่าไพ่ราชาถ้วยคือผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้ โอกาสหรือยังเข้ามาให้ความคิดนะคะ หรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะคะ ก็ไปโคจรนะคะ สู่ไพ่6ดาบ ไพ่4ไม้และไพ่10ถ้วย การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง รวมถึงอาจจะมีเรื่องของข่าวมาจากทางไกล ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีเรื่องของความมั่นคงนะคะ หรือมีความสำเร็จ หรือมีความก้าวหน้าเข้ามานะคะ ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเอง ไพ่ไม้นะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็คือไพ่2ไม้นะคะ คือเป็นเดือนที่การทำงานจะต้องได้รับโอกาสที่ดีนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ปรากฏไพ่4ไม้ ธุรกิจการงานมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยด้วย คือคนว่างงานมีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนคนที่ทำธุรกิจหรือทำงานประจำนะคะ การทำงานก็มีการเคลื่อนไหวหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่หนึ่งไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความคิดที่จะสมัครงานก็จะได้งาน หรือมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ยังได้รับโอกาสรวมถึงการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็น่าที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ทำให้ธุรกิจหรือการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่โดดเด่นหรือยังมีเรื่องของโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนที่เกิด วันพุธกลางคืนในช่วงเดือนนี้นะคะ คือมองแล้วก็ไม่ได้เห็นไพ่เหรียญเลยนะฉะนั้นในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้เราก็ต้องรอบคอบ คือการเงินยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ไพ่เหรียญไม่ได้ปรากฏออกมานะ แต่มองว่าในเรื่องของรายได้ดีๆน่าที่จะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนหรือผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามานำข่าวดีหรือทำให้มีเรื่องของรายได้นะคะ ที่มีเรื่องของโอกาสที่ดีมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็อาจจะมีความกังวลใจนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินบ้าง เพราะยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่ผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรืออาจจะเข้ามาทำให้มีโชคในเรื่องของของขวัญหรือของรางวัลบางอย่าง ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ พอเลยกลางเดือนไปถึงปลายเดือนแล้วนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของรายได้นะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะสองดาบอาจจะมีความคิดที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่นะ ฉะนั้นต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่นะคะ มหาดเล็กดาบ เป็นไพ่ที่ยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะ และไพ่มหาดเล็กดาบส่วนใหญ่เมื่อปรากฏขึ้น มักจะมีเรื่องของปัญหาการซ่อมแซมบางอย่างทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร ซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างในเรื่องของปัญหาการเงินให้ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้มากๆ และก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนนะคะ จะทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการเงินดีๆไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด มีโอกาสนะคะ ที่จะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามารวมถึงคนเก่าๆ ก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่า1คนนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ แต่ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ดีๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เพราะไพ่10ถ้วยอยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ฉะนั้นความรักนะคะ ก็เป็นความรักแท้นะคะ หรือสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้เป็นความรักที่ดีมากๆได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์รักนะคะ ก็มีความเข้าใจกันนะคะ มีเรื่องของการช่วยเหลือกันนะ แต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะมีความขัดแย้ง หรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง ความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้น ฉะนั้นนะคะ ก็ต้องพูดคุยหรือปรับความคิด ปรับความเข้าใจกัน และก็ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน หรือมือที่3ด้วยนะคะ แต่เป็นความรักที่ไม่เลิกกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักแบบนี้แหละนะคะ เข้ามานะ มือที่3เข้ามาสร้างความกังวลใจให้ แล้วก็มีความระแวงสงสัยนะ ทำให้ชีวิตรักนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีความสุขเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องหันหน้าพูดคุยกัน พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆ ความรักก็จะมีความลงตัว คิดว่าไพ่10ถ้วยอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ความรักยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ชีวิตรักจะมีความสุขมากๆในช่วงปลายเดือนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่2ถ้วยนะคะ คนโสดจะพบรักที่ดีมากๆนะคะ คือบรรดา ไพ่ถ้วยเนี่ย ความรักที่ดีนะคะ ก็มี2ถ้วย 3ถ้วย นะคะ แล้วก็มี10ถ้วย ฉะนั้นเมื่อ2ถ้วยมาอยู่ในตำแหน่งไพ่บทสรุปในเรื่องของความรัก ก็มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่เราชอบ คือต่างคนต่างมีใจให้กันรักกันนะคะ แล้วก็พัฒนากันไปได้ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะปรับความสัมพันธ์กัน ส่วนสามีภรรยาหรือคนที่มีคนรักนะคะ ไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เป็นไพ่ที่ชีวิตรักนะคะ จะมีการพูดคุยกันมากขึ้น ปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วมีความสุขมากๆนะคะ เป็นความรักที่ยังได้รับโอกาสนะคะ รวมถึง2ถ้วยนี่อาจจะมีธุรกิจร่วมกันก็ได้นะ คือมองว่าหันหน้าช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักมีความสมบูรณ์ที่สุดด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบนะคะ ทางสายตานะคะ ปัญหาสายตาเลย2ดาบนะคะ คือเป็นลักษณะของคนที่ชอบในเรื่องของการดูสื่อออนไลน์มากนะคะ สายตาก็มักจะมีปัญหา อันนี้ต้องระมัดระวัง ตำแหน่งแรกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบช่วงบนด้วยนะคะ โรคภูมิแพ้นะคะ ไมเกรน อาการปวดศีรษะ นะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดหูนะคะ ไพ่4ถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ต้องระมัดระวังนะ ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ ริดสีดวงนะคะ รวมถึงนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคไทรอยด์นะคะ อันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่อัศวินไม้ ไพ่อัศวินไม้เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพียงแต่เป็นคนที่ชอบเคลื่อนไหว ฉะนั้นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อจะเข้ามานะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 20-23 ปีนะ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีความสบายใจ มีความราบรื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ ยังได้รับการสนับสนุนหรือการเงินยังไม่ติดขัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักอาจจะมีความคิดที่อยากจะแต่งงาน หรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน สามีภรรยามีความเข้าใจกัน มีการกลับมาพูดคุยกัน หรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 24 ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ การทำงานนะคะ มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะ คนว่างงานมีโอกาสได้งาน คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดดเด่นกับคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาผลักดันหรือเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างดีนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจการงานกับผู้สูงอายุ หรือคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลกเช่นเดียวกัน การทำงานจะมีความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะถ้าเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่จะให้การตอบรับหรือให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจะพบรักนะกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์รักนะคะ ก็มีความมั่นคงนะคะ สามีก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ แต่ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์รักให้มากๆด้วยนะ คือต้องเติมความหวาน หาเวลาให้กันมากๆด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงอายุ 25-26 ปีนะคะ เป็นช่วงเดือนที่มีความไม่สบายใจนะคะ การทำงานไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้นะ มีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะคะ หรือรู้สึกว่าตำแหน่งที่คาดหวังเอาไว้มันคลาดเคลื่อนนะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะ กับชีวิตการทำงานที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ บางคนอาจจะว่างงานนะคะ หรือว่ายังพักงานอยู่นะคะ เพราะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกที่ช่างเลือกนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักยังไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะ คือคนโสดก็ยังเลือกอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยที่จะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามาเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักก็จะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกัน ชีวิตรักไม่ได้ดั่งใจนะคะ ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจ รวมถึงนะคะ ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ บริเวณช่องท้องเนี่ยนะคะ กระเพาะอาหาร ลำไส้ ริดสีดวงนี่ต้องตรวจสอบนะคะ หรือต้องพยายามดื่มน้ำให้มากๆสักนิดหนึ่งนะคะ จะทำให้ระบบการไหลเวียนดีมากขึ้น คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 27 ปีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลด้านดีนะคะ มีความมั่นคงนะคะ คืออาจจะทำงานที่บ้านมากขึ้นนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็เป็นธุรกิจขนาดย่อมนะ ยังเป็นงานที่ยังส่งผลในด้านดี อาจจะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานน่าที่จะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของรายได้นะคะ ก็เป็นรายได้ที่ยังมีเรื่องของการเงินนะคะ หมุนเวียนเข้ามาอยู่นะคะ มีสภาพคล่องอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือมีเรื่องของการวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีความสุขนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นสำนักงานใหม่นะคะ หรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 28-29 ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีมากขึ้น คือปัญหาหรือความสับสนหรือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ จะค่อยๆคลี่คลายออกไป เวลานะคะ จะเข้ามาเยียวยาทุกอย่าง ฉะนั้นเดือนนี้ต้องอดทนนะคะ การเปลี่ยนแปลงดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการเดินทางหรือมีข่าวมาจากทางไกล มีคนมาเยือนนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเงินดีๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น รายได้จากทางไกล มีโอกาสที่จะเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจะพบรักจากการเดินทาง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมากขึ้นนะคะ จะพูดคุยกันจะประคับประคองในเรื่องของความรักนะคะ ให้มีเรื่องของความสุขมากขึ้นนะคะ จะมีการช่วยเหลือกัน พูดคุยกันนะคะ ก็เป็นความรักที่ดีมากๆเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้อดทนนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ กลางคืนนะ ช่วงอายุ 30-33 ปี ธุรกิจการงานมีความโดดเด่นนะคะ อาจจะมีธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนำเข้าส่งออกเป็นที่ปรึกษานะ หรือธุรกิจการงานอาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็มองว่ามีความโดดเด่นนะ อาจจะมีคนเข้ามาชี้แนะ หรือเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจซึ่งสามารถที่จะขยับขยายหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น อาจจะมีการทำงานประสานงานกันเป็น partner กันนะคะ คือในเรื่องของการประสานงานกันคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญในช่วงเดือนนี้นะคะ คือพยายามที่จะประสานงานกันให้ลงตัวนะ จะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คือคนโสดนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ทำงานนะคะ แต่โอกาสที่จะมีคนเข้ามาผัวพันในเรื่องของความรักก็มีแน่นอนนะคะ ก็เป็นความรักที่ยังพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีธุรกิจร่วมกัน มีเป้าหมายร่วมกันนะคะ จะมีเรื่องของคำพูดหรือ การปรึกษากันมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นการงานการเงินในเรื่องของความรัก ก็น่าที่จะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ และทำให้มีโอกาสที่มากขึ้น คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 34-36 ปีนะคะ การทำงานจะมีข่าวดีนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือให้คำแนะนำทั้งเรื่องของการงาน และก็สนับสนุนในเรื่องของการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ รวมถึงคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักจะมีการปรับความคิดปรับความเข้าใจกันชีวิตรักมีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะ การทำงานนะคะ จะมีเรื่องของการทำงานลู่ทางใหม่ๆเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น สามารถที่จะแก้ไขปัญหาติดขัดได้อย่างลงตัวนะ การทำงานประสานงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ก็ทำให้เรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่จะประสบความสำเร็จ รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ให้ความคิดนะคะ หรือทำให้ธุรกิจการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ จะเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของขวัญของรางวัล หรืออาจจะมีโชคจากเพศตรงข้าม ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รัก ถือว่าต้องพัฒนานะคะ ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุ 40 ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสุขนะคะ การทำงานมีความสำเร็จมีความมั่นคงนะคะ ส่งผลในเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ จะเกิดขึ้นนะ คนใกล้ชิดคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ เข้ามาให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจะพบรักแท้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ จะมีความสุขมากๆ อาจจะมีงานมงคล มีการตั้งครรภ์นะคะ ทำให้ชีวิตรักมีความลงตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 41-43 ปีนะคะ การทำงานนะคะ จะมีความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจอาจจะไม่หวือหวามาก แต่ก็มีเรื่องของความมั่นคงหรือความสบายใจ อาจจะเป็นธุรกิจขนาดย่อม หรืออาจจะเป็นเดือนที่ทำงานที่บ้านมากขึ้น หรืออาจจะขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัย ให้เป็นสำนักงานร้านค้านะคะ ส่วนในเรื่องของรายได้ดีๆยังเข้ามาอยู่นะ แต่ก็ต้องรอบคอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ฉะนั้นอย่าเลือกเยอะนะคะ ควรตั้งมาตรฐานใหม่นะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักจะมีความลงตัวนะคะ แต่ก็อาจจะมีความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้าง ฉะนั้นต้องลดในเรื่องของความจู้จี้จุกจิกลงบ้างนะคะ ชีวิตรักจะมีความสุขมากขึ้น คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 44-46 ปีนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีมากขึ้น นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ จะมีการเคลื่อนไหว หรือมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้มีความสบายใจเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 47-49 ปี ธุรกิจการงานเริ่มที่จะเคลื่อนไหวมากขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของธุรกิจกับคนต่างถิ่นนะคะ หรือคนต่างชาตินะ รวมถึงในเรื่องของการทำงานก็มีโอกาสที่จะประสานงานกันนะคะ เป็นคู่นะคะ หรือได้คู่คิดที่ดีในเรื่องของการทำงานนะ ส่วนในเรื่องของรายได้ดีๆยังกลับเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาพูดคุยนะคะ แต่ก็ยังเป็นเดือนที่ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ฉะนั้นก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่จะมีธุรกิจร่วมกันนะ มีเรื่องของการปรึกษากันมากขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 50-53 ปีนะคะ การงาน การเงินความรักนะคะ จะมีความสำเร็จมีความสุขนะคะ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ หรือคนรักจะเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีในทุกๆด้านนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุนะคะ 54-57 ปีนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ จะมีเรื่องของโอกาสที่ดีเข้ามา อาจจะมีลู่ทางใหม่ๆเกิดขึ้น สามารถแก้ไขปัญหานะคะ หรือปัญหาติดขัดได้อย่างลงตัวนะ ทำให้เรื่องของการประสานงานกันนะคะ จะมีความสำเร็จนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ส่วนในเรื่องของรายได้ดีๆจะเข้ามารวมถึงอาจจะมีเรื่องของขวัญ หรือของมีค่าบางอย่าง หรือได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้าม ส่วนในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหารักแทรกซ้อนเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 58-60 ปีนะคะ จะเป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ การงานมีความสำเร็จมีความมั่นคง การเงินมีความราบรื่นมีโชคลาภนะคะ คนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะ ก็เข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ชีวิตรักครอบครัวมีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความสุขหรือการใช้ชีวิตครอบครัวกันในช่วงเดือนนี้ที่มีความสุขเกิดขึ้น รวมถึงนะคะ คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวจะนำข่าวดีมาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกท่าน คิดว่าในเดือนนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากกว่าเดือนที่ผ่านมานะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนะคะ ทุกอย่างจะเริ่มมีเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้นในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ก็จะขอจบการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดี กินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือให้สะอาด ดูแลตัวเอง ปกป้องตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นการปกป้องผู้อื่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ